เทศบาลตำบลคึกคักเตรียมสั่งผู้ประกอบการติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียภายใน1 เดือนหลังเกิดปัญหาน้ำเน่าเสียลงสู่ชายทะเลเขาหลัก เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2558 ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลคึกคัก ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา นายสมชายบำรุงทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานในการประชุมเพื่อหาทางออกแบบยั่งยืน หลังจากเกิดภาวะน้ำเสียไหลลงแม่น้ำลำคลองและออกสู่ทะเลทำให้กระทบกับการท่องเที่ยวในพื้นที่เขาหลัก โดยมีนายมานิตเปียนทอง นายอำเภอตะกั่วป่า นายสวัสดิ์ตันเก่ง นายกเทศบาลตำบลคึกคัก กรมควบคุมมลพิษ สำนักงานเจ้าท่าจังหวัดพังงา สาธารณสุขจังหวัดพังงา สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงา กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อหาทางออกนายสวัสดิ์ตันเก่งได้ให้รายละเอียดต่อที่ประชุมว่า หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนจึงดำเนินการลงพื้นที่หาแหล่งที่มาของน้ำเสีย พบว่าพื้นที่เกิดน้ำเสียสามารถรับรู้ได้โดยการมองเห็นด้วยสายตาและสูดดมนั้นมี 3 จุดใหญ่ โดยพบว่าสาเหตุทำให้น้ำเสียมากกว่าปกติในช่วงนี้ เนื่องจากตะกอนทรายที่ได้ปิดกั้นลำน้ำทำให้น้ำไม่สามารถระบายออกได้ จึงทำให้เกิดการเน่าเสีย ประกอบกับร้านค้า บ้านเรือนและที่พักในพื้นที่เขาหลักตำบลคึกคักได้ทำการปล่อยน้ำเสียลงสู่ท่อระบายน้ำในเขตทางหลวง ก่อนจะไหลลงสู่คลองสาธารณะและออกทะเลไปในที่สุด ซึ่งขณะนี้ได้ทำการตั้งงบประมาณทำการศึกษาโครงการระบบบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่ด้วยงบประมาณกว่า 4 ล้านบาท เพื่อเป็นการแก้ไขอย่างถาวร และเตรียมออกเทศบัญญัติให้ทุกบ้านเรือนในตำบลคึกคักทำการติดตั้งถังบำบัดน้ำเสียก่อนออกสู่คูคลองสาธารณะเป็นการเร่งด่วน ด้านนายสมชายบำรุงทรัพย์กล่าวว่าหลังจากได้รับฟังความคิดเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายทำให้ทราบว่าการสร้างระบบบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่มิได้เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน รวมทั้งพบว่าตึกแถวบ้านเรือนในพื้นที่เขาหลักได้มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงสภาพไปเป็นร้านอาหารโรงแรมห้องพักเป็นจำนวนมากจึงอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ระบบบำบัดน้ำเสียเดิมที่มีอยู่ไม่สามารถที่จะรองรับน้ำเสียเพิ่มขึ้นจึงได้เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาแบบเร่งด่วนโดยสั่งการให้ทำการประชาสัมพันธ์ให้บ้านเรือนร้านค้าโรงแรมในพื้นที่ตำบลคึกคักดำเนินการปรับปรุงแก้ไขระบบบำบัดน้ำเสียให้สอดคล้องกับมาตรฐานและถูกต้องตามกฎหมายตามลักษณะอาคารที่ตนใช้อยู่ภายในวันที่ 30 เมษายน 2558 ซึ่งหากพบว่าผู้ใดยังคงฝ่าฝืนเทศบาลตำบลคึกคักก็มีอำนาจเต็มที่จะใช้ข้อกฎหมายของกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมเจ้าท่ากรมควบคุมมลพิษเข้ามาดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำผิดได้อย่างเต็มรูปแบบด้วยตนเองส่วนการแก้ไขในระยะกลางได้สั่งการให้เทศบาลตำบลคึกคักออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียจากคูสาธารณะก่อนลงลำคลองสาธารณะอีกชั้นหลังจากผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษได้ทำการปล่อยน้ำเสียได้บำบัดมาระดับหนึ่งแล้วส่วนการแก้ไขระยะยาวนั้นก็ให้เทศบาลตำบลคึกคักเสนอแผนเพื่อทำระบบบำบัดขนาดใหญ่ต่อไป